โหมดปิดผนึกทำงานเฮ้ย ไอ้โหมดปิดผนึกทำงานแล้ว คราวนี้ฮะตัวอะไรกันฮะร่างราชาปีศาจ ออกไปให้ก่อนเถอะนะ ครับแต่ไม่เอาดาบฉันมีดาบอยู่แล้วโอเคครับ เวลามา แกเป็นภัยพิบัติระดับโลกแต่ฉันภัยพิบัติระดับจักรวาล งั้นเหรอ ลองดูสิ ฮึม ตัวท้าแล้วกันเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ย ฮะอะไรกันเฮ้ย ฮะอะไรฮะ หายไปในพริบตาเลยงั้นเหรอ ยังไม่ต้องพูดถึงดาบ สามารถตัดหัวแกขาดได้ ฮึม ฮะมาอยู่ไหนแล้ว ก็อยู่ข้างหลังกันนี่ไงจ้า มันภัยพิบัติระดับอะไรกัน ทำไมเป็นเรื่องนั้น ทำไมแกไม่เข้าใจนี่ ฮึม ในร่างนี้ฉันจะปกครองทั้งจักรวาลหรือทั้ง โลกเลย ฮะอะไรกัน ฮะ ลุกลุกลุก อะไรกันตกใจอะไร นี่ไงลูกแก้วแห่งดวงชะตาที่แกต้องการค้นหา เปิดผนึก ฮะ ฮะมันจะก็แค่ขยะนี่นะมันจะช่วยฟื้นฟูพลังเรา จัดการมันหน่อยสิฮะ อะไรกัน ทำไมทำเป็นปากเก่งสุดท้ายก็มันควายตกอับสินะ สงสัยฉันจะติดปลดปล่อยพลังแท้จริงแล้วนะสินะทำ ทำไมพลังแท้จริงสามารถ แกคิดแล้วว่าแก จะทำลาย ไอ้ของแบบนี้ได้ เล่นตลกกับฉันอยู่หรือไง จะทำไมมันนั่นนะ ลูกแก้วแห่งดวงชะตา แกยังไม่เข้าใจความสามารถมันอีก ฉันบัดคอขอโทษครับ ลูกแก้วแห่งดวงชะตาไม่ใช่สิ่งเล่น จะได้เก่งอยู่พอสมควรเลยนี่นะ แกเลิกโม้อะไรเถอะนะเฮ้ย ควายตกอับเงินเลย ฉันเบื่อคนอย่างแกจริงเลย เฮ้ย เห็นไหมฉันบอกแล้วแล้วล่างนี่มันก็โดนใครพูด เออไม่ไม่ไม่ไอ้ยายขอโทษขอโทษ มันก็คงไม่ได้อะไรมากมายหรอกนะ มันก็แค่สามารถระเบิดโลกได้ ทั้งระเบิดให้จักรวาลได้เท่านั้นเอง เดี๋ยวก่อน แกจะต้องเจอกับ ทายาท ญาติบรรพบุรุษของวินเทอร์แน่ถ้าแกฆ่าฉัน แล้วจะทำไม อยากตายไวงั้นเหรอ อ้าว แกยังไม่ตายฉันรู้ ราชาวินเทอร์เอาจริงงั้นเหรอเอาจริงแกก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก ฮะ แกคิดว่าฉันเป็นคนกระจอกใช่ไหมล่ะ ฮึม แกโดนด่าฉันฟันสองสามทีก็ตายแล้ว อย่าหนีสิ เป็นถึงระดับราชาวินฉันไม่หนีฉันตายสิครับ ยังรู้ตัวเองยังแพ้อีกก็ยัง ก็ยังไม่เลิกนะ ฉันไม่ยอมนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยท้องฟ้าดำมืด เออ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 เป็นไรเป็นไรเป็นไร อาการแกอยู่เดี๋ยวนี้ แกอยู่ร่างสองแกก็ไม่ใจอะไรกันมาหรอก ทำไมทำไมทำไม ทำไมกัน แกนี่มันไอ้เป็นตัวปัญหา ตัวปัญหาแกนี่แหละตัวปัญหาเว้ย ตัวปัญหากับมนุษยชาติโลกทั้งใบ ไอ้แกคิดว่าแกเป็นภัยพิบัติระดับจักรวาลเหรอ ฉันแกเป็นภัยระดับจักรวาลฉันคงเป็นภัยพิบัติระดับผู้สร้างจักรวาลแล้วเว้ย อย่านะอย่านะอย่า อย่า ไม่จริง ฉันราชาผู้สืบทอดวินเทอร์ เฮ้ยมันส่งข้อความอะไรมาอีกแล้ววะ ราชา ถึงผู้สืบทอดตระกูล เฮ้ยไม่ใช่ดิ นี่เตรียมบทมายังเนี่ย เฮ้ย ต้องให้เกียรติผู้สร้างแล้วไม่สน อุ้ยเสียวคอเป็นโอเค โอ้ย แก แก ถึงผู้ ผู้บรรพบุรุษของราชาวินเทอร์เอ้ยพูดมากเลย ไม่เอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้แกได้ตกมาอยู่ในกำมือฉันแล้ว ภัยพิบัติระดับผู้สร้างจักรวาลเหรอน่าขำจริงๆน่าขำจริงๆผู้สร้างจักรวาลมันไม่มีจริงหรอก ไอ้ก็พูดมากเหมือนเดิมมาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยพูดมากจังวะ อืม เหนื่อยจังวะ แล้วเรื่องฐานทัพล่ะครับ ครับอืม โอ้ยแจ้งเรื่องอะไร ท่านครับฐานทัพที่หนึ่งโดนตีแตกแต่ตอนนี้ได้กลับมาฟื้นฟูใหม่อีกครั้งแล้วครับ ครับเพราะว่าตอนนี้วินเทอร์ยอมจำนนแล้วครับเป็นทาสให้เรา และฐานทัพที่หนึ่งล่ะ ติดใส่หูไว้ก่อนเลยแล้วกันฐานทัพที่หนึ่งล่ะครับฐานทัพที่หนึ่งตอนนี้ก็กำลังถูกซ่อมแซมซ่อมแซมอยู่ครับ ดี เอาไปนั่นที่เดิม เฮ้ยแกเป็นใครวะ แกเป็นใครไม่ต้องรู้หรอกเว้ย แต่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 ท่านครับจะเอายังไงต่อดีครับ ครับ ยกทัพ ไปที่นรก ไปในนรกเราจะแพ้ได้ง่ายมากเลยนะ ใช่ แต่เราต้องเตรียมตัวกันก่อนไง โอ้ดูเหมือนกลางคืนแล้วพลังจะเพิ่มขึ้น คืนฉันขอไปพักก่อนแล้วกันครับนายท่าน